การย้ายพรรคย้ายขั้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งนะครับ การคอร์รัปชันแบบนี้คือการเอาศรัทธาประชาชนที่เลือกคุณเนี่ยแล้วเอาไปทูลหัวให้ฝั่งตรงข้าม ที่ผ่านมาการย้ายพรรคย้ายขั้วประเด็นสำคัญคือเรื่องเดียวเลยครับเรื่องเงินหรือที่นักการเมืองเขาเรียกว่ากินกล้วยตรงนี้มันอยู่ที่สามัญสำนึกของตัวนักการเมืองเอง แล้วก็ตัวพ่อแม่พี่น้องต้องจดจำครับ มีหลายคนก่อนการเลือกตั้ง บอกเลยว่ายังไงผมจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน สื่อมวลชนถามอีกครั้งไหนขอพูดอีกทีดิดูปากผมช้าๆชัดๆนะครับผมจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแน่นอน โดดเข้าไปเป็นรัฐบาลโดดเข้าไปเป็นรัฐมนตรีคนแรกเป็นมาสี่ปีแล้วพอถึงตอนนี้จะต้องมาลงหาเสียงมายืนอีกแล้วบอกว่าจะไม่สนับสนุนแบบนี้ไม่ได้ครับคือในเมื่อคุณยืนยันว่าคุณจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์คนอีคนที่เขาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็มีในที่นี้ก็มีปล่อยให้เขาเลือกไปแต่ว่าคนที่เขาเลือกคุณเพราะว่าเขาไม่ชอบพลเอกประยุทธ์เขาต้องได้รับสิทธิ์อันนั้นของเขาครับย้ายพรรคย้ายขั้วแบบนี้มันคือไม่เห็นหัวประชาชน ไม่ไม่รู้สึกถึงคนที่เขาออกไปเลือกกว่าจะเลือกคุณมาเนี่ยมันต้องใช้คะแนนเป็น สามหมื่น สี่หมื่น คะแนนถ้าเป็นปาร์ตี้ลิสต์เดี๋ยวนี้ต้องใช้ สามแสน กว่าคะแนนช่วยทำให้ตรงกับเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับจะสนับสนุนก็สนับสนุนจะไม่สนับสนุนก็ไม่สนับสนุนขอพูดให้ชัดเจนครับขอบคุณครับ
นี่แหละฮะไทยสร้างไทยนาวากาตรีสิทธาธิมาลี